มาครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ แม่งโปรโมชั่นแลกเชลแม่งมาอีกแล้ว ดู แม่งมันออกบ่อยจังวะ คราวนี้แม่งไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่100ก็ถือว่าแพงเอานะ คราวนี้แม่ง150สองรอบติดเลยอะแต่ว่าของที่ได้มามันก็คุ้มนะ ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ ก็มาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะ ก็เติม150ก็ได้หมดนี่เลยนะ ก็จะมีการ์ด 20M ครับ แล้ว 5M ตั๋วจำลองลีก100อันมั้ง แล้วก็การ์ดเบอร์17 3ใบครับ ต่อไปครับการ์ดนี่จัดว่าคุ้มหนักมากนะ เพราะว่ามันมี 06U top 50 บวก3ถึงบวก6ครับ แล้วก็ 10WC top 50 บวก3ถึงบวก6 แล้วก็ EC top 50 เนี่ย แม่งมีแต่การ์ดแพงนะ แต่ถามว่าถ้ามันแจกอย่างเงี้ยไอ้พวกตัวพวกนี้ราคามันก็ตกเยอะอยู่นะ แต่ก็ดีครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวปีนี้มันก็ราคาลดลงก็ดีแล้วนะ ก็เดี๋ยวเปิด 10WC ก่อนเลยแล้วกันครับ วันนี้ก็ไปเร็วๆเลย มา ขอตัวแพงๆมา โอ้โห บวก4ไอสัตว์ไม่ให้บวก5มาวะ ให้มันทำไมเนี่ยบวก4เดี๋ยวหัวร้อนอีก การ์ดนี้แม่งตัวท็อปออกมาเหอะบวก6ตัวอะไรก็ได้ขอบวก6นะ มา
Get low when the whistle go.
โอ้โห เมสซี่บวก3ใบสุดท้ายครับ EC การ์ดนี้แม่งทีเด็ดเลยว่ะ มาครับ โอ้โห บวก4ครับ 67M นะ มันให้แต่บวก4มาว่ะ แม่งหาเรื่องให้กูบวกอีกแล้วไง โอเคครับ โปรโมชั่นนี้ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ต้องบอกว่าแม่งคุ้มมากนะ เพราะว่ามันเป็นการ์ด top นะ แล้วมันก็ top 50 ด้วยฮะ โอกาสที่จะได้ตัวแพงๆค่อนข้างเยอะนะ แต่ผมก็ถือว่าดีนะ ได้บวก4มา 60-70M ครับ รวมๆเมื่อกี้นี่ได้เป็น 100M เลยนะ แล้วก็เงินเปล่าๆอีก 25M ครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนที่กดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้ได้ตัวดีๆกับผมทุกคนเลยฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บายครับ